สภาพฝุ่นควันที่ลอยปกคลุมเหนือท้องฟ้าตัวเมืองเชียงใหม่ตลอดทั้งวัน ส่งผลให้วันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกของเว็บไซต์ AirVisual ที่มีการจัดอันดับดัชนีคุณภาพเมืองต่างๆทั่วโลก โดยค่าดัชนีคุณภาพอากาศเมืองเชียงใหม่ได้ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เอ คิว ไอ ขณะที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษหนึ่ง คือจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูนและแม่ฮ่องสอน การตรวจวัดค่าฝุ่น Pm สองจุดห้า มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ขณะที่จุดความร้อนในพื้นที่ภาคเหนือเกิดขึ้นมากถึง สองร้อยยี่สิบ จุด เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย สิบสาม จุด เชียงใหม่ เจ็ดสิบ จุด แม่ฮ่องสอน ยี่สิบหก จุด และลำพูนอีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุด คาดการณ์ว่าฝุ่นละอองจากการเผายังคงสะสมต่อเนื่อง ทำให้คุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยจุดความร้อนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ยังอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนและป่าอนุรักษ์ ส่วนสาเหตุที่ยังคงเกิดไฟป่าขึ้นต่อเนื่อง คาดว่าเกิดจากการลักลอบไปหาของป่าเพื่อมาขาย เพราะมีราคาค่อนข้างแพง สภาพฝุ่นควันที่ลอยปกคลุมตามท้องถนน ชุมชน หมู่บ้านในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง หลังเกิดเหตุลักลอบเผาป่าบนดอยพระบาท จนไฟลุกลามต่อเนื่องมานานหลายวัน กินพื้นที่เสียหายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่แล้ว จุดที่เกิดไฟป่าอยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ส่งผลให้ค่าฝุ่นในพื้นที่จังหวัดลำปาง เกินมาตรฐานต่อเนื่องมา สิบเอ็ด วันติดแล้ว และอยู่ในระดับสีแดง หรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ติดต่อกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเมืองลำปาง พบว่ามีค่าสูง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงสุดวัดได้ที่ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาคือตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็น่าเป็นห่วงเช่นกัน โดยศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานผลการตรวจวัดฝุ่น Pm สองจุดห้า ตรวจวัดได้ สี่สิ หกถึงแปดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐานถึง หกสิบหก พื้นที่ และค่าฝุ่น Pm สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สาเหตุเนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมนี้ การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างอ่อน ประกอบกับสภาวะอากาศปิดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่น Pm สองจุดห้า มีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ มีนาคมนี้ การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี และอากาศค่อนข้างเปิด จะส่งผลให้ฝุ่น Pm สองจุดห้า มีแนวโน้มลดลงในช่วงนี้มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน แต่เริ่มอ่อนกำลังลง มีอากาศเย็นตอนเช้า กลางวันอากาศร้อน แต่ระยะนี้ไม่มีฝน ทิศทางลมเริ่มแปรปรวน เป็นลมทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้พัดแทนที่ลมหนาว เป็นสัญญาณการเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน และบ่งบอกว่าฤดูหนาวปีนี้กำลังจะสิ้นสุดลง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ